สวัสดีครับผมวันนี้พบกับอีเดเกมแกนนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับรายการดาวรุ่งอีกเช่นเคยนะครับผมประจำวันเสาร์นะครับผมอีกเช่นเคยนะครับแต่ว่า วันผมจะเลื่อนนะครับเป็นวันศุกร์นะครับผม ของอาทิตย์นี้นะครับผมเพราะเนื่องจากว่า วันที่ผม ถ่ายเนี่ยใกล้เสร็จแล้วเนี่ยเป็นวันที่ สามวันศุกร์พอดีนะครับผมก็เลยเอาลงวันศุกร์ดีกว่านะครับผมวันเสาร์ก็ช่างมันนะครับ ส่วนอาทิตย์หน้าค่อยไปวันเสาร์แทนผมนึกว่าวันศุกร์เป็นวันที่ผมปิดเทอมใช่ไหมผมก็นึกว่ามันเป็นวันเสาร์ ผมก็เลย <laughs> ถ่ายแล้วก็แม่งเสือกจะเสร็จแล้วด้วยนะครับผมโอเคครับละวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับ Ousmane Dembélé นะครับผม เอ่มทีมชาติฝรั่งเศสนะครับผมบอรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับผมก็คนนี้นะครับเป็นนักเตะที่ได้ลงทีมชาติฝรั่งเศสอายุน้อยที่สุดเป็นอันดับสามนะครับผม ถ้าเกิดใครรู้นะเอ้ยใช่วะ ไม่รู้ผมจำไม่ค่อยได้นะแต่เป็นนักเตะที่มีมีอายุน้อยที่ได้ลงทีมชาติฝรั่งเศสแล้วนะครับผมตัวนี้ และก็ได้ย้ายไปอยู่บอรุสเซียดอร์ทมุนด์ด้วยนะครับผมเป็นตัวหลักเลยนะครับตอนนี้ คือตอนนี้ถ้าเกิดใครไปดูฟอร์มย้อนหลังเนี่ยค่อนข้างโอเคนะผมแต่ผมจะไม่เปิดให้แล้วนะเนื่องจากว่ามันค่อนข้างติดเรื่องลิขสิทธิ์นิดหน่อยนะครับผมผมก็เลยไม่อยากมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับลิขสิทธิ์นะครับผมผมก็เลยไม่อยากเปิดให้มันดูแล้วนะครับผม โอเคครับเราก็มาดูกันคร่าวๆนะครับผม อายุสิบเก้าครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับหนักหกสิบเจ็ดนะครับผมก็ strength นี่หนึ่งร้อยพอดีเลยนะครับผม skill สี่ดาวนะครับผมถนัดทั้งซ้าย และก็ขวานะครับผมแล้วก็ความอืดดูครับเก้าสิบเก้านะผมคิดว่าโอเคนะครับผมสำหรับปีกที่วิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับผมเลี้ยงบอลดีครับจบสกอร์ดีนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งที่ผมได้เล่นมานะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวที่วอลเล่ค่อนข้างดีนะครับผมและก็เป็นคนที่ยืนตำแหน่งได้ค่อนข้างโอเคในการ มีส่วนร่วมในเกมบุกค่อนข้างเยอะนะครับผมเดี๋ยวเราจะได้ดูไฮไลท์กันนะครับผมและตัวนี้เนี่ยผมบอกไว้เลยนะครับว่าเป็นตัวที่แม่งเปิดค่อนข้างโอเคนะครับผมหรือจะเป็นตัวที่แบบเวลาจ่ายยัดเข้ามา แม่งแบบ ไม่ไม่ค่อยพลาดนะครับผมตัวนี้แล้วก็เป็นตัวที่วอลเล่ค่อนข้างโอเคนะครับผมเราก็มาดูนิสัยเราก็คือแบบชอบเล่นบอลเองอันนี้มันก็แบบเป็นพวก manager นะครับผมส่วน flair นะครับผมใครที่มี ตัวไหนที่มีเนี่ยค่อนข้างเก่งนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า มันจะใช้ทักษะแล้วก็ skill สวยๆนะครับผมแล้วก็เป็น playmaker นะครับผมคือเป็นหัวใจหลักของทีมด้วยนะครับผมทำให้ค่อนข้างโอเคนะครับผมใครที่มีบวกห้าเนี่ยก็ เอิ่ม ค่อนข้างที่ จะเก่งนะครับผมโอเคครับเราก็อธิบายกันคร่าวๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูไฮไลท์กันเลยนะครับไป โอเคครับผมมาจังหวะแรกนะครับผม อุสมาเน่ครับ เป็นทำชิ่งเดลี่อาลี่นะครับผมจังหวะนี้ก็เบียดแย่งขึ้นมาได้ กระชากบอลนะผมแล้วยิงจังหวะนี้ไม่เหลือนะครับผมโอ้โหจังหวะนี้นะฮะทีมผมมีอุสมาเน่กับมูซาเดมเบเล่นะครับผมต้องแยกกันหน่อยนะฮะ <laughs> โอเคครับมาจังหวะที่สองนะครับผมเป็นวันไดนะครับผมชิ่งขึ้นมานะ เพื่อให้มูซาจะมาอุสมาเน่ครับผมอุสมาเน่หลอกมาหนึ่งทีหลอกมาหลอกสองทีแล้วก็ยิงครับจังหวะนี้โอ้โหแล้วติดเซฟนะถ้าเข้าจะเป็นประตูที่สวยนะครับผม โอเคก็โดนเคลียร์นะครับผม จังหวะที่สามลูกชอจ่ายมามุ มูซอนด้านะ กระชากนะมูซอนด้ากระชากกระชากกระชากนะครับผมจังหวะนี้เปิดตัดเข้ามาครับและยิงครับลูกนี้เบาๆตัดเข้าแน่นอนครับ โอเค ผมว่าตัวนี้เนี่ยได้ได้บอลนะจากด้านข้างค่อนข้างโอเคนะครับผม จังหวะนี้นะ นะฮะโดนแย่งนะครับผมวันไดครับ จ่ายขึ้นมานะฮะ จังหวะนี้มูซอนด้าจ่ายตัดมาให้บาโก้ราคาซอนะครับเปิดจังหวะนี้ ยิงครับวอลเล่เรียบร้อยเลยนะครับผม ขาข้างขวาก็ได้ขาข้างซ้ายก็ได้นะครับผม ถนัดทั้งสองทางนะฮะ จังหวะนี้บาบ้าครับนี่ครับหลอกมาและจ่ายทะลุช่องมาครับ อาราคาเซอร์ เปิดมานะแต่ไม่มีอะไรนะ <laughs> โอเคครับจังหวะนี้นะได้แล้วอุสมานี่อุสมานี่เล่นคู่กับปาโก้ มาครับอุสมานี่ชิปมาลูกนี้ครับ เหมือนจะเสียนะครับผมแต่อุสมานี่ตัดบอลได้นะครับผมหลอกหนึ่งทีครับจังหวะนี้จ่ายมาแล้วก็ชิ่งมาครับมูซอนด้าเปิดมา พักอกและยิงนะฮะเห็นไหมได้จากลูกด้านข้างค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับ อุสมานี่นะ อื้อหือพิงยิงโอ้โหลูกนี้สวยจริง โอเคครับจังหวะต่อมาอุสมานี่ฮะ มาด้านข้างครับเปิดมาปาโก้ครับมงลงพื้นนะฮะกระเด็นเข้าโกไปเลย เป็นคนที่คอร์สบอลได้ค่อนข้างโอเคนะครับ โอเคครับจังหวะนี้ลาบิโอนะฮะจ่ายมาปาโก้นะฮะ เอ้ยจะโอ้โหไม่ได้นะผมแต่เด้งคว้างลูกนี้ครับ จังหวะนี้ตัดบอลได้นะครับผมปาโก้จ่ายทะลุช่องมาอุสมานี่ปั่นลูกนี้ไม่เหลือนะครับผม โอ้โห คือแบบเล่นดีมากนะครับผมตัวหนึ่งประมาณยี่สิบล้านนะครับผม โอเคครับจังหวะนี้ลาบิโอนะครับจ่ายทะลุช่องขึ้นมานะฮะแต่จ่ายย้อนหลังไปอีกนะ จังหวะนี้มูซอนด้าครับ จ่ายมาชิงกับมูซอนด้ามูซอนด้าทะลุซอกช่องมาฮะเบียดสองคนต่อแย่งมาได้นะครับผมแล้วก็ยิงลูกนี้ โหขวาก็ได้ซ้ายก็ดีนะครับผมตัวนี้ โอเคครับ จังหวะต่อมาครับมูซอนด้าจ่ายมา อุสมาเน่ครับ อุสมาเน่ อุสมาเน่กระชาก ทะลุจ่ายมา ไม่นะครับผม แต่อุสมาเน่ ว้าวนะฮะ ใครมันคัดไฮไลท์อันนี้มาวะส้นตีน อ๋อบาบ้าครับ บาบ้ามาให้มูซอนด้า จ่ายมาลาบิโอครับ โดนคีครับ เอาอีกครับ ไม่ยอมครับ จิมาเน่นะฮะ จ่ายมา ให้ชาลีมูซอนด้า ปาโกครับ เปิดมาให้มูซอนด้า มูซอนด้า มูซอนด้าเปิดมา แต่ว่าใครมันเอาไฮไลท์นี้มาวะ ส้นตีนมากเลย <laughs> ยังไม่จบครับ จังหวะนี้จ่ายมา แล้วก็ชิปลูกนี้ โอ้โห น่าเสียดายนะฮะ โอ้โห มา เพลงทำเกมตั้งนานนะฮะ ชิปว่าวนะฮะ ปาโก้ใจเปิดยาวมาครับ อุสมานี่ อุสมานี่ อุสมานี่เปิดมาลาบิโอโคกอะยิงได้นะครับผม โอ้โห เกือบแล้วนะฮะ ต่อมาครับ จังหวะต่อไปครับ จอห์นโอบักนะครับ เปิดมาครับ ปาโก้ชิปมาให้ลูกนี้ เดมเบเล่ครับ เดมเบเล่เก็บบอลได้ เกี่ยวบอลได้แล้วยิงนะ โอ้โห เราติดเซฟนะ จังหวะมาครับ บาบ้านะครับ จ่ายมา ปาโก้กระซอนะครับ ผมเปิดยาวมา ชิปลูกนี้นะครับผม ชิปอันตรายนะฮะ เข้าไปเลยนะครับผม โอ้โห จาก Ousmane Dembélé นะครับผม โอ้โห จังหวะต่อมาปาโก้ครับ จ่ายมา เปิดยาวมาให้มูซอนด้าครับ มูซอนด้า มูซอนด้าทำการพลิกครับ พลิกแล้วก็ ปั่นครับลูกนี้ โอ้โห สวยงามมากนะครับผม โอเคครับ ถือว่าสวยงามเลยนะครับผม ขออภัยจากเสียงรอบข้างด้วยนะครับผม อุสมาเน่ครับ พลิกมาเปิดมาให้มูซอนด้านะครับ มูซอนด้าจ่ายมาเป็นสามประสานนะครับผม แต่จุดประกายนะฮะ ที่จริงมันก็ยิงได้เลยนะครับผม ให้เดมเบเล่นี่ แต่ผมจะเอาชัวร์นิดนึงนะครับผม เนื่องจากว่ามันกลางเสมอนะ <laughs> ก็เลยต้องเอาชัวร์นิดนึง มาฮะ เดมเบเล่พิงบอลแล้วกระชากครับจังหวะนี้ หลอกมาหนึ่งที แต่โดนเบียดนะครับผม โดนเบียดนะครับผม เวเกิลนะครับผม เวเกิลเปิดมาให้เดมเบเล่ เดมเบเล่เปิดมา ปาโก้มง มูซอนด้ายิงนะฮะ โอ้โห เกือบไปแล้วนะฮะ ตัวนี้ดีจริงๆนะครับผม โอเค ก็จบแล้ว โอเคครับผม เราก็มาสรุปกันคร่าวๆเกี่ยวกับ Ousmane Dembélé นะครับผม ตัวนี้นะครับผม มีการกระชากบอลค่อนข้างดีนะครับผม และมี พวกความเร็วกับสปีดต้นค่อนข้างมากนะครับผม ทำให้ค่อนข้างที่จะทำการ ฉีกกองหลังค่อนข้างง่ายนะครับผม แล้วก็เป็นตัวที่วอลเล่ค่อนข้างโอเคนะครับผม แล้วก็เป็นตัวที่เปิดเนี่ยค่อนข้างโอเคนะครับผมทำให้การเปิดเนี่ยจากการแบบโยนยาวเนี่ยค่อนข้างมีประสิทธิภาพนะครับผม ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับผม โอเคครับ เราก็มาสรุปกันคร่าวๆนะครับผม ตัวนี้นะครับย้ำนะครับผมราคา ยี่สิบ ล้านกว่าๆนะครับผม ก็ใครที่ยังไม่มีนะครับสามารถจับจองได้เลยนะครับผม วันนี้ผมก็ต้องจบไปกับรายการดาวรุ่งแล้วนะครับผม ก็ตอนหน้าจะเป็นตัวอะไรนะครับผม สามารถติดตามได้นะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ